ครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอ ซี เอส เอส สาม นะครับสำหรับการนำฟอนต์สวยๆ มาใส่หน้าเว็บไซต์สำหรับปัญหาในการแสดงผลบนหน้าเว็บนะครับ เกี่ยวกับฟอนต์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลิขสิทธิ์ หรือว่าการใช้ฟอนต์ภาษาไทย มีปัญหาเกี่ยวกับการแสดงผลบนหน้าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งฟอนต์ภาษาไทยนี่ก็จะมีให้เลือกน้อยมาก ถ้าเราต้องการฟอนต์สวยๆนะครับ เราก็ต้องนำมาทำเป็นรูปภาพก่อน ซึ่งก็จะใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่มาก ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับ ด้วยคุณสมบัติใหม่ของ ซี เอส เอส สาม การใช้ Font Face ซึ่งก็จะทำให้เราได้ฟอนต์สวยๆนะครับ มาใส่ในเว็บไซต์ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติเหมือนตัวหนังสือทุกอย่างนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเตรียมฟอนต์ที่เราชอบนะครับ เพื่อที่จะนำมาแปลงครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ครับหลังจากที่เราเข้ามาหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ให้เราทำการอัปโหลดฟอนต์ที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการคลิกเลือก Export นะครับ ครับต่อมาในช่องของ Subsetting นะครับ ให้เราเลือกเป็น No Subsetting ครับ ต่อมาในช่องของ Agreement นะครับ ให้เราติ๊ก Yes ครับ แล้วก็คลิก Download หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า Web Font Kit นะครับ จากนั้นให้เราแตกไฟล์ หลังจากที่เราแตกไฟล์แล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ต่างๆ เพิ่มขึ้นมา หลังจากที่ได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ให้เอาไปอัปโหลดใส่ในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ เพื่อใช้งานต่อไปครับ